เนี่ย แม่จะเช็ดหน้าให้ก็ไม่ยอม ทำไมเป็นแมวแบบนี้ ฮะ เนี่ย ไม่น่ารักเลย ฮะ ทำไมทำตัวแบบนี้ จะเช็ดให้ก็ไม่ยอม ดื้ออะ ทำไมต้องทำอย่างนี้ ไม่น่ารักเลย ทิ ฮะ จะเถียงแม่ทำไม เออ จะเช็ดหน้าให้ก็ไม่ยอม ยังจะมาเถียง แล้วจะเก็บไว้ทำไมดำๆ อ่ะ ฮะ ฮะ หืม มันเยินหมดแล้วรู้ไหม หืม เออ จับอาบน้ำดีไหม เอาไหม ฮะ เนี่ยเยินหมดแล้วเนี่ย เละเทะหมดแล้วเนี่ย จะเช็ดให้ก็ไม่ยอม ฮะ เช็ดเองก็ไม่สะอาด เออ จะให้เช็ดให้ไหม อย่าดื้อดิ หืม ดื้อทำไม ไม่น่ารักเลย ฮะ ยังจะมาเถียง หืม จับเช็ดเลย